รอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ไม่รอง
หน้าตา
วันนี้มาทำอะไรกัน
ตัดผมครับ
แต่ผมไป
ตัดผมโม่เด็กวินตั้งไร
นี่หนึ่งคน นี่คือวันที่สอง นี่คือวันที่สาม
สวัสดีครับ
แต่ว่านี่คือการตัดกลางเหล็ก
<laughs> ไม่จะแบ่งหรือไม่
หาชิไม้เร็ว
ฟังเสียง
การตัดกันอะไรของมันนั่นเลยก็เราหัวเล็กกันแล้ว
ก็เลย
เออ
พร้อมไหม
จำหัวเล็กกันยังไง
พร้อมไหม
อ่ะไอ้บิ๊กฟอร์ม
บิ๊กพร้อมไหม
มีบอมไหม
บิ๊กพร้อมไหม
มีบอมก้อนแบบเหมือนเมา
มันปลอมก็ต้องปลอมไม่ไม่เกี่ยว
เอาบิ๊กลงมานั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สแตนด์อัพ
เอาเร็วๆ อันตัวเด็ก
<laughs>
อย่าอย่าทุบที่มัน
เยี่ยม
นี่ที่ก่อนนะ ไม่มีสเปรย์ที่หน้าวะ
ชี้เลย
ไปก๊อกน้ำมา
นัวเอาน้ำไปบัวมาได้
ตีไหม
มีแป๊บดูไหม
ไม่ไม่เลย
บิ๊กเก้าแป๊บกัน
เออ
คนเข้าฮะ คนดูอินเตอร์แชนแนล
เจ็บไหม เห็นไหม
<laughs> มา
อ่ะ อุ้ย
อุ้ย
เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก่อน
เอาพี่เอาพี่
ได้เร็ว
วิ่งขึ้นมานั้น
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว บิ๊ก
เออ
ก่อนหนึ่งก่อนนะ
วะ หนึ่งจุดเก้ากับก็ ไม่รู้เหมือนกันตัวเตอร์วะ
เดี๋ยวจะปิดเซ็นเซอร์แล้วนะ
เดี๋ยว
ไม่เปื้อ
เซ็นเซอร์นะ
ปุ่มเนี่ย
ก็โดนเช็คเอาอยู่ดีนะ
มอตัดเสือบู
นะ
ก็ปัดขึ้นมาหนึ่ง ตีวิ่งตีวิ่งเลยนะก็ปัดขึ้น
เดี๋ยว
โอ้จังแป๊บอ๋อ
ตอนตอนตอนนี้นึกถึงเลยบิ๊กพนมมือเลยดิ
<laughs> บวช
ทำไม
ไม่ดีว่านี่ได้บุญ
ฮะ อ๋อ
โอ้ย
เต๋ เตือนเนี่ยเราลองใช้เบอร์ใช่ไหม
มัน
เดี๋ยวต่อเอาเนี่ยก่อน
จังอะไรตามลูกค้าบ้าจริง
อ่ะ
เคยถูกตัดแล้วโดน เลือดออกไหม
อืม
ยันนะ ไอ้นิ่ง
ไอการตัดผมแบบ
อยู่นี่
แบบเดอะออนไลน์อะ
บีมนี่เล่งมัวตลอดนะ
ฮะ
บีมนี่เล่งมัวตลอดเลยนะ อยู่นี่อยู่นี่ อ่า
เริ่มเป็นชงเลยครับตอนนี้
ส่งกบล็อกไม้เลย
ไอ้นี่พี่กับพ่อไหวตรงนั้น
เฮ้ยนี่หลักไรวะนี่
อยากเลยเหรอ
เออ
อยากแมวใช่ไหม
<laughs> รักแมว
อ่ะเห็นเด้อแต่อันนี้เอาเอาออกอยู่วะ
อ่ะอันนี้ใช่มันนี่ตัดตรงกันเลยเหรอ
เอาออกอยู่
อีตัดตรงนะ
ปะเนี่ยนะจ่ายจ่ายวี่
ลง
เออมันต้องใจวิ่งกัน
จ่ายวี่เออ
แต่เรือ
ก็ต้องวิ่งขึ้นมานี่เวียน
นี่กันนะ
มันตึง
เจ็ดเด้อ
ตึงมันนั้น
อ่า เอามันไอ้
ไม่
เออเอาเอา
ตัวนี้มันต้องใจวิ่งกัน
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็รุ่นมานี่ครับ ก็รุ่นมานี่
ให้พี่กินให้พี่กินดูจัง
อะไรอะ
เอาเรือนี่
เอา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 
ก็เลย
บิ๊ก โอ้ไม่เป็นนะ
ตุบเลยนี่
นะ
อ้าว
เอา
จะไม่ตั้งที่พื้นกันแล้วทุกคนดูครับ
ดูดูดู
ก็จะเป็นนี้ไหมแบบ
ดีที่เครื่องไม่ปลอดภัย
ปลอดภัย
ชายเชียงมาเวียน
แป๊บ แป๊บ เป็นงานตัดตีจางตัวไปก็ไม่ตัดกันแบบนี้
เออนี่
ก็จะรุ่นใจกล้ามบันนี้
มันเนี่ย
มัน
อันนี้
มา
เออ
อ๋อเข้าใจ
เอา
กุย
เลยเดี๋ยวอ่ะ
ไม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เลย
ได้ได้
เรียกเลย
ได้ได้ ยุ่งกับครับ
มีผมผมก็
ไม่เดี๋ยวเรียกสถานที่ตัดดูครับพี่น้อง ดูสถานที่ที่ตัด
นี่เอาคุยก่อน
อืมส่วนหลังบ้าน
บุ้ม เจอไหมโจโจ้โจโจ้อยู่หลังบ้าน
เดี๋ยว
โจโจโจ้ไอไอโจโจ้
โจโฉตา
เออโจโจ้
โจโฉโจโฉ
เทวะ
โจโจ้จำ
เฮ้ยวิกกดเวทบอยมาวันนี้
นี่ตัดนี่ออกมา
นี่ก็ได้บันไกลมามาอยู่
ผมรู้ว่าตอนนี้ใจแป๊บสั้นนัด
ดูตามพื้น
ไม่ก็ไม่รู้ตำเบื่อ
เดี๋ยวนะดิโอ้กเต
อ๋อ
เดี๋ยวบอกข้างล่างตามผมหลังให้บอกเลยฟิว
เอาปีบุ้มก็ได้กูตึกกองอยู่
ก็เดี๋ยวบิ๊ก ไปวัดเลยแล้วว่าโอ้คนดังมา
เหมือนแป๊บใต้ก้นแมวอ่ะ จริง
เดี๋ยวที่มันต้องหลายเบอร์ใช่ไหมบิ๊ก
ไม่รู้
เอา อู้บอกได้ไหมสำคัญอู้จังวะ
หน้าตากับลุงเตรีอะ
ไป
บุ้มยุงยุงยุง ยุงจริงอะ
นี่นะครับดูสีหน้าของคนตัดดูจริงจังใช่ไหมแต่เล่ลูกา ลูกาเช้าใช่ไหม
เดี๋ยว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 จริงเลยนี่ก็ลงก่อน เดี๋ยวจริงผมบีม
เออแมวเนี่ย
เดี๋ยวแล้วผมมีเล่นเล่นเตะ แล้วผมมีเล่นเล่นเตะ
นี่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 คือผมออกเดี๋ยว
เย็ดหุ้ย
ไอ้ดู
บิ๊กหลอกขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์ดูในกล้องนี่มาดูในกล้องนี่ดูในกล้อง
มันไกลดิ
หลอกขึ้น เย็ดเย็ด
เอ้ยเก่งจริงด้วยเอ้ยเด้อ
เย็ด
เว้นจิปะ
มา อย่างเงี้ยนะ
สวัสดีปันเลย
อ่า อ่า
แป๊บ
ฮะ
กำลังอันก็เจอขึ้น <laughs> โอ้ย
อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น
จังอะไรต้องให้ลูกค้าบอกว่า
จังฝึกงานไปเลย
เย็ด
เอาวะ
ไหลครบไหลครบ อืม อืม
กลางกลาง
อืม อืมเอาตรงผมดีว่าจังโทรไปเขาต้องตามว่าตรงผมนี่ไก่ตัดนะ
จังแป๊บ
ช่างแป๊บเบอร์หนึ่ง
นึกว่ะอืม
ลูกแต่แป๊บเลยลูกกามันลูกนะ
<laughs> ลูกครับ
ลูกค้า
ลูกา ลูกาเลตาดาเลตาได้หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะดูของซากอ่ะ
องศากี่
โอ้
ได้
เซลเซียส
สามีกันอยู่ใต้เลย
หืม
ผมผม
อยู่นี่
แป๊บบุ้งกำเนิดนะว่าข้างนี้ไปมาว่าข้างนี้ล่ะ
เออนี่ไงข้างหลังข้างนี้มันเก็บเทีย
เจ็ดโต
ฮะเดี๋ยวเนอะลิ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 
นี่นี่แป๊บแป๊บตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น
มีแว่งอยู่เลยปะ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เนี่ยเล่มเล่มตึงนี้เลย
บุ้มใต้นี่นี่นี่
อันไหม
ศพยุง
อันไหม
ตรงนี้ตรงนี้แป๊บ
เออหมวก อย่ามัวดิชู
ตอนนี้เรามาดูสีหน้าของผู้ผู้ผู้รับกรรมนะครับ
ผู้ทำคนเดียวฉันไม่เกี่ยว
<laughs> แล้วผู้กระทำนะครับ
เฮ้ยบิ๊กหล่อขึ้นว่ะ
เออ
โอ้บิ๊ก
เนี่ยตึง
เดี๋ยวเอออ่ะกันนะขึ้นนะขึ้น
นี่ว่าตรงนี้
เร็วแล้วนี่มันต้องใส่เบอร์
ตรงนี้ตรงนี้
บุ้งวากาหน้าไม่ต้องตัดก็ได้นะ
นี่ตรงนี้อย่างเลือเลยอ่ะ
ไก่วะนี่
บุ้งวากาหน้าไม่ต้องตัดก็ได้นะไปป่ะ
เดี๋ยว
แป๊บอย่างเลือเลยตรงนี้แป๊บ
แป๊บกันนะไม่ต้อง
เฮ้ยไปเร็วเอาเอาขึ้น
ไปเลยตรงนี้ไป
เอาขึ้นนี่ เอาด้วยครับ แหวงครับ
หวย
ฮะ
หยอกหยอก
ยุ่งบุ้มยุ่ง
อืมโอ้ขึ้นดิ
เร็วยืนตรงยืนตรงยืนตรงตรงมองหน้าตาหนู
เออมันมันเลยมันเลยมันเลยมันกรอบเออ
มันดาน
นี่นะครับ
เดี๋ยวยีนเอาไหม
แป๊บแป๊บใจ
ไม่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 อย่างนี้ นี่สั่งไปเจ้าปิดตา
เจียวกล้วยตัวเดียว
เออก็ขึ้นเลย
เฮ้ยตรงนี้ครบด้วยนะ
เอาขึ้นเอาขึ้น มีการขึ้นเลย
เจ็ด
เจ็ดดู
บอกดิผมก็หล่อครับน้องๆ
ผมรู้สึกแปลกๆครับ
เออก็ไม่ต้องตัดรอไหม
เหรอ
เออ
หล่อแต่เดือเลยกุ้ย
ฮะโอ้โหเยี่ยพวกมึงไอ้บุ้ม
ยังว่าดังนก ดังนกตะกัดเตะจากหัวบูม
เออน้องเตะจากบุ้ม
พี่เองก็ทำใจก่อน
ไม่ต้องไม่แต่ก็คือไม่ตัดเราไม่เอาลูกา
ได้ได้
อุ้ยเชียเอ้ยวิอะไรวะ ตัดเร็ว
ยกยกยก แต่ไม่รู้จริง
เอา
<laughs> เดี๋ยว
มา อันนี้ออกไหม
กลัวนังเล่าเลย
ออกไปเลย
เช็คก่อน จนก่อลี่นะ ถึงจะน่าจะก่อโลกก็ตาม
เจโด
คุยอะไรวะ
ตีปะนี่ต่อพี่
คนรายเดือนสองทางครับ
โอ้
เอา
ไอ้เหี้ย
ออกเลยออกเลย ต้องไงตายปะ
แป๊บรู้ไหมแป๊บตึงต่ำตึงแป๊บต่ำตัวเนี้ยตาวันพอตัวเดียวตาผมจัดตึงนี้พอเอาผมลงกันอย่าแม่มเจตากันนี่
เจีย
เออ
ไอ้เหี้ยตีปะ
บุ้มบุ้มเมื่อไรดูไหม
กระปะ
<laughs> กับป้าจริง เนี่ยหมุนหมุนหัวเว้งกันเออใช่น้ำ
จะแม่งโคตรเท่
เจ้าที่ไหนกองมันแว่งเดินใช่ปะ
เนี่ยเดี๋ยวแต่มาทำนี่
ทำได้เหรอ
คิวไม่ออกวะ ปกติกันนี้ต่อ
โอ้ยโอ้ยเชี่ย โอ้ย
คนบาได้คนขึ้นหน้า
อือหืออือหือ
ตัดนวดกันนะเป๊ป ตัดนวด
เฮ้ย อุ้ย เขียนแมนตานิวไป
เนี่ยเนี่ยต่ำต่ำเสียงไหมบิ๊กดิ
ฮะ
ต่ำเสียงไหมบิ๊ก
ใช่
มันติดพวกนี้
อ๋อก็ปีนมานี่แหละโอ้
มุมมันกับปลาจริงไง
เดี๋ยวนะต้องออกเลย ก็รู้อะไรไปถึงยายไม่ได้
มันถูกได้อยู่แล้วจังหวะนี้
เอาไปกันนี่กัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตี
เหมือนเหมือนกูจำกำพิษอะไรกับเป๊ปเว้ย ไม่ได้สีแล้วนี่
ยังเอาไปตามด้วยไปโบ
โอ้บูมเต้จัดว่ะ สองพี่น้อง
นี่ครับนี่คือไอ้บัฟฟาโลนะครับสติวปิด
<laughs> ผมไม่ใช่ควายโง่นะ
ดีไหมครับ อืม
รายการนี้เถอะครับ
มุมมาหน้ามานี่ดิ
นี่ตีใช่ไหม
เออการนี้เถอะจัด
อ้าวไหนนอนอยู่แล้ว
นี่ดูดิ
เตะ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 บอกครั้งนี้นี่โอ้โหเลยเราไปดูสิ
เดี๋ยวตีกันไม่ได้ตี
คราวนี้โคตรเต้นะครับ
ถึงกับปะ นี่
เนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วีปุ่มตรงนี้รุนเลย
ต้องไปตรงนี้วะมันถึงยากเกินให้กู
ไงพี่จุ่มได้มึงไงพี่
แต่นี่ออกใช่ไหม
ไม่ต้องเอาออกแล้ว
ไม่ออกเลย
เออ
ไปนี้
หน้าผมบอกว่าไม่เอาออกจะเอาออก
ก็ถึงเขาทำมาไม่ตีตีมันจากตืดตืดตืด
ใช่
เฮ้ย หนักใจ
ตีตีจะตีแบบเวทบอย
บุ้มคิดถึงคนข้างหน้ามั้งตา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองลบปิดตาดูว่าดูโอเคแว่ง
เก็บไว้
เดี๋ยวแป๊บ สัมผัสพิเศษ
แน่นอน
เดี๋ยวไป
เรียกมันจากโอไก
โอเคอ่ะ
เอาไม่รู้ไง
โอ้ยเก๋เลย มูจะ
แน่ใจไงตัดตรงนี้เลยเหรอ
ได้ไหม
ข้างนี้ข้างนี้
ไม่ได้ตั้งแต่ต้นเลย
เดี๋ยวดิ ไปต่อกันครับ
ต่อครับ
บูวี่ต่างไหนพี่ต่างนู้นวะ
แป๊บแป๊บตัดไอ้นี่ตัดซิ่วเลย
ต่างไหนได้ต่างนี้นะ
ซิ่วกดเย่
วิ่งกัน
ได้ได้เลยมั้งบุ้มบุ้มรู้ดีกว่าพอใจแล้ว
เต้
เดี๋ยวได้
พอพอใจจริง
เฮ้ย อย่างเลย
อีบิ๊กกูต่อยกลองปัง
ผมก็เตะเว้ยข้างนี้
โดยบิ๊กได้
โอ้
ไม่ไม่ไม่ตายไป
ต่อยกงปัง
ไม่จัดก้นแต่ว่าปุ้มเชี่ยวหน้าอย่างเดียว
ไม่ไม่ตายกันที่
Nope.
เออ
รู้สึกรู้สึกว่าบุ้มก็เอาออกกี่เดียว
ดู
แต่มันทุ่งเนาะ
ไปดูจักจังไหมจังบอกว่าโอเคเดี๋ยวไม่มีจริง
จังเอาไปเลยไหม
อ๋อเดี๋ยวตัดปิดหัว
เออขวามันออกเยอะจังเลยวะ
ก็ตัดจังอย่างบอกบุ้ม
ไอ้เหี้ยจับใช่ไหมไอ้เหี้ยนึกว่ายังโอมยังโอมมาตัวฟักเกอร์
ยังเลยยัง
เดี๋ยวยังไม่ได้
ยัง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 มายุดนะ
โอเคเบอร์สิบสองมา
โอ้โห
ว่าไปรู้ตัวไปดัง
นี่ กล้วย
ไม่บุ้มนอนอยู่
นี่นี่ นี่คือจัง professional
เจ็ดดี้บัตรมือเจ็ดดี้ บัตรมือเดี๋ยว
ก็จะเป็นวอลลุ่มมันเนี่ยไม่ใช่บ้องแม่งนะวอลลุ่ม
แบบบาเบอร์นะครับวี
เออ
อินเสิร์ตไหมครับอินเสิร์ต
เดี๋ยว
บุ้มว่าเอาออกแกะบุ้มบกตั้งแต่ต้นเลยว่าเอาแกเปิดข้าง
เออนี่ไงได้เดี๋ยว
เปิดข้าง มึงไปเปิดตายกู
อันนี้เปิดประตูกัน
โอ้ย
เปิดหน้าเปิดหน้า
ไหนดิไหนดิไม่เราเอาพวกจุกดิ กลัวมันมันเป็นกระปะ
บุ้มผมบุ้มเหมือนอะไร
กระปะตรงนี้ตะออกเลยมันไม่ตรง
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
บุ้มว่าไปได้นี้แป๊บจ่าจะตึงค่ายเลยนะ
ใช่
รู้สึกว่ามันทำตามไม่ได้
ได้ไม่ไม่ต้องทำตามตาก้มทวน
โอ้ย
เออเท
จุ่มน้ำกล้วยเลยล่ะจุ่ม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 น้ำกล้วยเลยล่ะ
อินเสิร์ตไง
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ไม่ลอง
แต่ประมาณนี้นี่
อะ
แต่ประมาณนี้
แป๊บบาเบอร์
เอออย่าดู จริงน้อง ตัวรถ
บอกเอาเปิดกลางยิด
โลนะเดี๋ยวบอกไม่โล
เอาแค่เปิดกลางหน้ามาไม่ต้องทำอะไร
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ไม่ลอง
Here we go.